สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลวัฒน์ในกลุ่มสาระของการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการวัดความยาวนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูจะพูดในเรื่องของการวัดความยาวว่าการวัดความยาวคืออะไร หน่วยของการวัดความยาวมีหน่วยอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเลยครับ
เอาละครับเด็กๆ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการวัดความยาวนะครับว่าการวัดความยาวหมายถึงอะไรนะครับ อ่ามาแล้วการวัดความยาวก็หมายถึงการใช้เครื่องมือที่ใช้วัดสิ่งของต่างๆนะครับ และสามารถบอกระยะของความยาวเป็นหน่วยต่างๆได้นะครับเช่น หน่วยความยาวเป็นเมตรหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตรและหน่วยความยาวเป็นมิลลิเมตรนั่นเองนะครับอันนี้คือการวัดความยาวที่บอกเป็นหน่วยต่างๆนะครับ ไปดูสไลด์ต่อไป นะครับหน่วยการวัดความยาวเนี่ยนะครับคุณครูยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของ การวัดนะครับ นั่นคือไม้บรรทัด นักเรียนสังเกตดูนะครับว่ามีลูกศร สองลูกศร ชี้ขึ้นไปครับ แต่จะอยู่ตรงไม้บรรทัด ดูลูกศรหมายเลขหนึ่งกันก่อนนะครับลูกศรที่หนึ่งกันก่อนนะครับว่าลูกศรที่หนึ่งเนี่ย ชี้อยู่ตรงไหนของไม้บรรทัดครับ ชี้อยู่ตรงไหนลูก ชี้อยู่ตรงไหนครับชี้อยู่ตรงที่เส้นที่มันยาว ใช่ไหมครับนักเรียนสังเกตดูลูกศรของคุณครูนะครับเนี่ยครูจะวงกลมนะครับ ชี้ตรงที่มัน เส้นที่มันยาวตรงไม้บรรทัดใช่ไหมครับแต่เส้นที่สองเนี่ยชี้ตรงที่มัน เส้นที่มันสั้น ครับเราไปดูหน่วยความยาวของ เส้น ที่มันยาวที่มันตรงหมายเลขหนึ่งกันก่อนนะครับว่าตรงนี้ นะครับ เขาเรียกเส้นตรงนี้ว่าหน่วยการวัด อะไร มีใครตอบได้บ้าง คืออะไรลูก อ่าคือเซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่าต่อไป ไปดูอันที่สองนะครับ อ่าลูกศรมาแล้วนะครับ อ่าไปดูลูกศรอันที่สองอ่าจะชี้ตรง เส้นที่มันสั้นกว่าเลขหนึ่ง ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าหน่วยความยาวของ ลูกศรที่สองมันต้อง สั้นกว่า นะครับ หน่วยตรงนี้เรียกว่า มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ คือ เซนติเมตร ลูกศรที่สองคือมิลลิเมตร นะครับ ต่อไป อันนี้คือตัวอย่าง การวัดที่หนึ่งอ่านะครับคุณครูยกตัวอย่างมาให้นะครับในเรื่องของ ดินสอ อ่าดินสอหนึ่งแท่งนะครับ นี้เราจะเอาวัดความยาวของ ดินสอหนึ่งแท่งว่าดินสอ แท่งนี้เนี่ย ยาวเป็นมิลลิเมตรหรือว่ายาวเป็นเซนติเมตร หรือความยาวเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะไปดู ความยาวของดินสอ ชี้มาตรงเลข เลขอะไรลูก เลขสี่ใช่ไหมครับ อ่ะจาก ยางยางลบของดินสอสีม่วงๆเนี่ยยาวมาจนถึงไส้ดินสอสุดปลายเลยนะชี้มาตรงที่เลขสี่พอดีนะครับ ขั้นตอนในการวัด ดินสอนะครับเราก็เอาเนี่ยยางลบของดินสอหรือว่าตูดของดินสอเนี่ยนะครับอยู่ตรงเลขศูนย์ของไม้บรรทัดเสมอนะครับไม่ว่าเราจะวัดอะไรเราก็ต้องเริ่มด้วยเลขศูนย์ เสมอนะครับอ่ะ นักเรียนช่วยกันนับลูกอ่ะศูนย์หนึ่ง สอง สามและสี่ ครับนั่นหมายความว่าความยาวของ ดินสอแท่งนี้ยาวเท่าไหร่ลูก ยาวสี่ เซนติเมตร อ่ะนะครับ ต่อไป ไปดูตัวอย่างที่สองกันบ้าง อ่าตัวอย่างที่สองดินสอเหมือนกันนะครับดินสอเหมือนกันแต่ดินสอแท่งนี้ เป็นยังไงกับดินสอแท่งเมื่อกี้ ยาวกว่า ใช่ไหมครับ อ่าและมีอะไรที่มันแตกต่างจากดินสอแท่งที่ผ่านมาคือ จุดสิ้นสุดของดินสอหรือว่าความยาวของดินสอมันจะไม่ชี้ไปตรงเลขสี่หรือว่าเลขห้าเพียวๆละ จะเยื้องออกมาอีกนิดนึง เยื้องมาตรงที่หน่วยที่มันเป็น มิลลิเมตร นะครับต่อไปเราไปดูวัด ว่ามันยาวเท่าไหร่ครับ ทุกอย่างเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าต้องเริ่มด้วยเลขศูนย์เสมอนะครับเริ่มตรงเลขศูนย์ที่ไม้บรรทัด นะครับศูนย์ หนึ่ง เซนติเมตรสองเซนติเมตรสามเซนติเมตรสี่เซนติเมตร ห้าเซนติเมตร ครับ หกเซนติเมตรถึงเลขหกหรือยัง ถึงเลขหกหรือยัง ยังไม่ถึง นั่นหมายความว่าดินสอแท่งนี้นะครับ ยาวกี่เซนติเมตรลูก ห้าเซนติเมตร ใช่ไหมครับ ตอบแค่นี้ถูกไหม ถูกครับ แต่ยังถูกไม่หมด ใช่ไหม เพราะว่าดินสอมันยังยาวออกไปอีก ใช่ไหมครับ ยาวไปตรงที่หน่วยมันเป็นเท่าไหร่ หน่วยมันเป็นมิลลิเมตร ใช่ไหมครับ เออ อ่า ลองนับดูครับว่ามีกี่ช่อง ว่ามันมีกี่มิลลิเมตรเนี่ยขีดขีดเนี่ยลูก อ่า มี หนึ่งมิลลิเมตร สองมิลลิเมตร สามมิลลิเมตร นั่นหมายความว่า ความยาวของดินสอเล่มนี้ยาว มิลลิเมตร เป็นสามมิลลิเมตร แต่ความยาวทั้งหมดของดินสอยาวเท่าไหร่ ยาวห้าเซนติเมตร สาม มิลลิเมตรนั่นเอง ครับ นี่คือตัวอย่างที่สองในการวัดความยาวเป็น เซนติเมตรและมิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จัก เครื่องมือ การวัดความยาวที่นักเรียนใช้ นะครับ นี้ พอทราบไหมครับว่ามันคืออะไร หน้าตามันคล้ายๆกับอะไรนะ คล้ายๆกับไม้บรรทัดใช่ไหมลูกแต่มันใช่ไม้บรรทัดไหมครับ ไม่ใช่ครับ ไม้บรรทัดจะมีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบเซนติเมตร แต่ตรงนี้ยาวไปถึงนู่นเลย จะประมาณร้อยเซนติเมตรได้ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ไม้เมตรนั่นเองนะครับ จะใช้ในการวัด ประตูก็ได้ หน้าต่างก็ได้ โต๊ะเตียง ขอบเตียง ได้หมดเลยนะครับ ต่อไป เครื่องวัดความยาวชนิดที่สองอ่า อันนี้มาแล้วมีรูปหมีมาเลย สามตัวนะครับ ตรงนี้คืออะไรลูก คือไม้บรรทัดนั่นเอง มีใครไม่รู้จักบ้าง ใช้กันทุกวันเลยในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อ่า มันคือไม้บรรทัด อ่า ต่อไป เครื่องวัดชนิดต่อไปชนิดที่สาม โอ้ อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย มีใครรู้จักบ้างลูก คืออะไรครับ มันคือ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก มันคือสายวัดชนิดตลับ หรือว่าตลับเมตรนั่นเอง นักเรียนเคยใช้ไหมครับ เครื่องวัดชนิดนี้เนี่ย ส่วนมากใครเป็นคนใช้ เรามาใช้ในห้องเรียนได้ไหม ไม่ได้ อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าเส้นตัวนี้มันคม มันสามารถบาดมือเราได้นะครับ เครื่องวัดชนิดนี้เนี่ย ส่วนมากจะใช้ในอุปกรณ์ทางการก่อสร้าง มากกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเหล็ก ช่างไม้ หรือว่าช่างปูน ไปอยู่ในอุปกรณ์ก่อสร้างครับ ต่อไปนะครับ เครื่องวัดชนิดนี้ อ่าเคยเห็นไหม นั่นเลยเคยเห็นไหมลูก เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าสายวัดตัวนั่นเองใช่ไหม เออ สายวัดตัวชนิดนี้ชื่อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสายวัดตัว สายวัดร่างกายของตัวเอง เพราะว่าทำไมถึงเอาตัวนี้มาวัดตัวได้เพราะว่าอะไรลูก ว่ามันไม่มีความคม ใช่ไหมครับมันเป็นแค่พลาสติก ก็มัน มีความ ยืดหยุ่นหรือว่าอ่อนตัวนะครับ เอามามาวัดเอวได้เอามาวัดแขนได้ขาได้นะครับหรือเอาไปวัด เสื้อผ้าก็ได้นะครับในการตัดเสื้อผ้านะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราไปรู้ไปเรียนในเรื่องของ การวัดความยาวมาแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าความหมายของความยาวคืออะไรการวัดหน่วยของความยาวที่เป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรวัดอย่างไรนะครับวันนี้นะครับครูมีการบ้านให้นักเรียนทำนะครับหน้าที่ สี่สิบห้า นะครับนักเรียนทำลงในหนังสือได้เลยนะครับแล้วมาส่งคุณครูตอนเปิดภาคเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ